เราพาคุบาบุญสุ่มรู้สึกเป็นภูมอย่างนี้ซึ่งพระองค์สมเด็จพระเจ้าลือเจ้าฟ้าพระเชนินาพระชลกิติยาภพาอพดนตทีลาเทพพยาวดีกรมหลวงราชส,สินีสิพยาพาัฒมหาวัชระราชธิดาซึ่งทรงประสวน์ในแบบน,นี้เราพาคุบาบุญสุ่มยานาสังวาโรในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ไทยองค์หนึ่ง <c oughs> ที่ได้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศเมียนมาบัดนี้ขอแผ่เมตตาให้พระองค์จงหายจากปะะสนโดยเร็วทรงมีพระอายุวันนาสุขาพปะปฏิภาณนาสรรสมบัติขอให้ทรงประโบนขอให้มีพระชนอายุมั่นยืนยาวขอให้เป็นที่พึ่งของต้มโพทองของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาลานานได้ขอน้อมจิต ถวายในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองคก็ด้ยพระองค์พระราชนีองค์ก็ด้วยพระบรมรสรวงทุกทุก,ทกองทรงนี้พระสมบูรณ์แข็งแรงทรงพระเกษมสาําปาญปัถนาสิ่งใดให้สมบูรณ์สมความมาุ่งมั่นปัถนาทั้งโลกียะสมบัติโลกุตละสมบัติตลาดเท่าเข้าสู่พระนครบ้านนี้จะขอแผ่เมตตาหยาดน้ำแผ่เมตตาให้ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ atu pa maya sape sangsata nang suka kamtang pasicaka mato nang sapasake suka waya suki pawanya ningguan di china ni kaca untuk masa ta cakabe di nok imamuka sata no. Ima untuk suki sata to jalan tanan ki si cakawa Yesus

ภาสิติภาโมโตวจันติมาจะสัพพังกตังกรรมัง Kusalena payati so mangnokang ภาสิติภาโมโตวจันติมาภิวาทนะสิริสานิจังอุทาปชัยโนจตโรธัมมะวทันติอายุวโนสุขังป alang ทุกขโลกาพยเวลาโศกาสตุจุปัตตวะ अने सन्तु चे चाचया सिति नाति पक सुखाङ श्रिया चया सता वा साचिसिफे दुखा लोका फला सु अनेकान्तु चा चा ใจยาสิทธิทานังลาพังสุติปัเตียงสุขังปะลังสิริอายุจาวันโนจับพุกาวทิ่จยาสาวะสัตวะสัจจอายุวจีวสิทธิ์ปวันตุเตใจยาสิทธิ์ทานังลาพังสุติปัเตียงสุขังปะลังสิริอายุจาวันโนจับพุกาวทิ

ཁྱི ཕྱི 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 ཕྱི